ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 การที่เราจะไปนิพพาน มันต้องชำระสิ่งที่มันติดพะรุงพะรังอยู่ในจิตนั้นออกหมดก่อน วิธีการทำงานมันยังมีอีกมากมายที่เราจะต้องทำ ไม่ใช่เรามานั่งพุทโธพุทโธ แล้วก็ทิ้งแล้วก็ไป อะไรก็ตาม ที่มันทำให้เกิดความสว่างไสวของใจ ทำให้เกิดความรู้ของใจ นั่นคือธรรมะ อะไรก็ตาม ที่มันทำให้เกิดความมืดบอดของใจ อันนั้นแหละคือกิเลส อันนั้นคือพยามาร อันไหนที่มันทำให้เกิดความสว่างไสวของใจ อันนั้นคือพยาจิตราช มันมีอยู่สองแนวทางแค่นั้น
ครูบาบวชใหม่เราเป็นไง ท่องปฏิโมกข์ ท่องปฏิโมกข์ไว้สวด ต้องเร่งทำงาน งานของเรา หน้าที่พลเมืองศีลธรรม ที่จะเจริญรุ่งเรือง พระศาสนาจะเจริญรุ่งเรือง เพราะบริษัทสี่ ภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้เจริญ ในด้านศีลธรรมในด้านข้อปฏิบัติ ไม่ได้ว่ามีใบประกาศ แล้วมันจะเจริญนะ ไม่ได้บอกว่ามีกระดาษแล้วมันเจริญไม่ใช่ มันเจริญที่ใจ ใจมันข้ามอบายภูมิได้ไหม ข้ามอบายภูมิทั้งสี่ เปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน จิตเศร้าหมองอบายภูมิย่อมได้ ถ้าจิตผ่องใส สักกามจรสวรรค์ย่อมได้ เราเอาแค่ความผ่องใสธรรมดาแค่นี้หรือเราเอามากกว่านี้ ถ้าเราต้องการมากกว่านี้เราก็ทำขึ้นไปให้มันมากกว่านี้ ทำลายตัวสังโยชน์ลงไป คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาส การที่เราจะทำลายสังโยชน์ได้ เราต้องกลับมาพิจารณากาย ไม่ใช่เราจะมานั่งนึกพุทโธพุทโธแล้วก็ไปนอน พุทโธพุทโธแล้วก็นอนอย่างนี้มันไม่ใช่ งานของเราที่จะต้องทำอีกมากมาย สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานฌานคือการเพ่ง เรามีความชำนาญหรือยัง เรากำหนดได้ตลอดเวลาหรือยัง ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยมาถึงแล้วบัดนี้ จะมาโวยวายหาคนนู้นคนนี้ ไม่มีใครเขาจะมาช่วยเหลือได้ ไม่มีใคร ที่จะมา ทำงานให้เราได้นอกจากตัวเราเอง ถึงได้ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน มันเป็นที่พึ่งของตนเองได้หรือยัง อย่าไปคิดว่าเราเกิดมาแล้วแค่นี้ไม่เป็นไรตายแล้วก็แล้วไปมันตายแล้วแล้วไปมันใช่ แต่มันยังจะต้องไปท่องเที่ยวอีก ไปในภพน้อยภพใหญ่สูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนไปอีก ถ้ามันไปอย่างนั้นอีกบัดนี้จะทำยังไง ไปตกนรกอย่างไปอบายภูมิสี่ ถ้ามาทางฝ่ายดีคือมาสักกรรมจรสวรรค์ เทวโลกพรหมโลกหรือนิพพาน การที่เราจะไปนิพพานมันต้องชำระ สิ่งที่มันติดพลุงพลังอยู่ในจิตนั้นออกหมดก่อน มันถึงจะเข้ารูเปิดประตูพระนิพพานได้ เหลือแต่จิต ไม่มีทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสเป็นสิ่งเจือปน ไม่มีความเศร้าหมองเป็นสิ่งเจือปน แต่บัดนี้มันอยู่ด้วยความเศร้าหมอง ข้าม อบายภูมิก็ไม่ได้ แล้วจะไปหามรรคผลนิพพานที่ไหน มันไม่มีหรอก เรากำหนดภาวนา กำหนดพิจารณากาย เราให้เห็นเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ เป็นอากาศธาตุวิญญาณธาตุนี่เรากำหนดได้ตลอดเวลาไหม ละลายร่างกายนี่ละลายลงไปได้ไหม หรือไปติดทิฏฐิติดมานะติดอาสวะติดกิเลส ติดความโลภความโกรธความหลง ติดสิ่งมัวหมองต่างๆนั่น ถ้าเราละลายร่างกายไม่ได้ มันก็มีตัวสักกายทิฏฐิ นั่น มันจะมีที่ตั้งของ อุปกิเลสทั้งหลายแล้วนะบัดนี้ มันมาตั้งอยู่ใน ร่างกายนี่คือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาสนั่น ถ้าหากเราสลายลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟเป็นอาการต่างๆ ที่สักกายทิฏฐิมันจะไปตั้งอยู่ตรงไหน ตั้งอยู่ในผมเหรอ ผมนี่มีกี่เส้น เรานับดูสิ หนังมีกี่ตารางนิ้ว มีกี่ฟุต แล้วก็ออกมานับดู เอ็นใหญ่900เอ็นน้อย 9,000 เอามานับดู กระดูก300ท่อนเอามานับดู ไหนว่าไปตามดูที่ว่าทิฏฐิมานะอาสวะมันตั้งอยู่ตรงไหน อยู่ในกระดูกท่อนไหนแล้วก็แวะเข้าไปดู ไม่เคยเข้าไปดูเลย ตั้ง ตนเป็นศาสดาอยู่อย่างนั้น ตั้งเป็นเจ้าลัทธิ ตั้งตัวเป็นเจ้าลัทธิเสี่ยมสอนตัวเอง ด้วยทิฏฐิมานะด้วยอาสวะด้วยกิเลส แล้วก็ไปเติมเชื้อมันให้มันเติมขึ้นไป ให้มันลุกโพงขึ้นไปมากๆเติมเชื้อมันเข้าไปเติมเชื้อมันเข้าไป แล้วบัดนี้ตอนที่มันจะตายจริงๆมันจะพาเราไปนรก มันจะพาไปที่ไหนบัดนี้มันจะพาเราลงไป อวิจีนรกเหรอมันตื้นไป ต้องไปโลกันตานรก ที่เขาเรียกว่านิพพานของเมืองนรก นั่น ก็ตกลงไปนั้นแล้วบัดนี้ ไม่มีอายุ อวิจีนรกนี่ยังมีอายุนะ โลหะกุมพีเนี่ยก็ลองกันขึ้นมา นรกธรรมดานี่ก็ลองกันขึ้นมา สัตว์เดรัจฉานนี่ก็มีอายุ มนุษย์ก็มีอายุ เทวโลกพรหมโลกมีอายุทั้งหมด พรหมโลกกับจุติเนี่ย ฉะนั้นวิธีคิด ลองเดินไข้ควรไต่ตองดูจริงๆที่ว่า เรามาบวช เราเอาอะไรให้พ่อให้แม่ไปบ้าง เรามาอยู่ปฏิบัติ เราได้เอาความดีอันเลิศอันประเสริฐ เอาเพชรนิลจินดาที่เป็นของที่ทรงคุณค่า ฝากให้พ่อให้แม่หรือยัง ที่เรามาอยู่ปฏิบัติ หรือเอาแต่ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสให้ไป เอาแต่ความโลภความโกรธความหลงให้ไปแต่ละวันแต่ละวันมีแต่ความโลภเต็มหัวใจ มีแต่ความโกรธเต็มหัวใจแต่ละวันนั่น เอาสมบัติอย่างนั้นหรือฝากพ่อฝากแม่ ฝากผู้มีพระคุณทั้งหลาย ฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจ การคิด เราไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะฟุ้งซ่าน มันฟุ้งซ่านมาแล้วกี่ภพกี่ชาติ เรามาฟุ้งดูหน่อยสิ มันเป็นยังไง เทวโลก หรือมาฟุ้งดูสิว่ามานับดูที่ผมมันมีกี่เส้น1 ตารางนิ้ว มี 4,000 เส้น คูณด้วย120 ตารางนิ้วนั่น มานับดูที่ว่ามีกี่เส้นกระดูก300 ท่อน มานับดู ไม่ต้องไปกลัวมันฟุ้ง มันฟุ้งมากี่ภพกี่ชาติแล้วเดี๋ยวนี้ แล้วจะฟุ้งอีกนิดเดียวไม่ได้เลย มานับดูที่ร่างกายของเรา มีเนื้อมีเลือด มีน้ำหนองน้ำเหลือง น้ำมูดน้ำลาย เราก็ท่องอยู่ทุกวัน กระดูกท่อนน้อยท่อนใหญ่ แล้วเรากำหนดลงไปให้เห็นแต่กระดูกได้ไหม ให้เนื้อหนังมันละลายออกไปหมดเหลือแต่กระดูก เหลือแต่ส่วนแข็งๆในกระดูก แล้วเราพิจารณาได้หรือยังเราเห็นหรือยัง ที่เราเดินโยมกรมเรานั่งสมาธิเราทำอะไรอยู่ทุกวันนี้เราเห็นหรือยัง ร่างกายของเรา ร่างกายอันนี้มันเป็นสมบัติอันหนึ่ง ที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมาย คือเป็นเรือเป็นแพ ที่จะทำให้เราข้ามน้ำเท่านั้นแหละ คือข้าม มหาสมุทร ข้ามมหาสมมุติ ถ้าเราข้ามสมมุติได้แล้วบัดนี้ไอ้แพไอ้เรือนี่ก็หมดความจำเป็น เมื่อเราขึ้นไปถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็หมดความจำเป็น แพก็หมดความจำเป็นเรือก็หมดความจำเป็น มันเป็นอุปกรณ์อันหนึ่งสำหรับที่จะเดินทางเท่านั้น ขันธ์ห้า มันเกิดมาพร้อมกันกับขันธ์ห้า มันก็ดับไปพร้อมกันกับขันธ์ห้า เมื่อมันสลายเมื่อมันถึงที่ของมัน ที่จะต้องสลายตามอายุไขของมัน ที่เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันเกิดมาพร้อมกันที่ว่าขันธ์ห้า แต่ไม่ใช่ปฏิสนธิวิญญาณตัวปฏิสนธิวิญญาณคือผู้รู้ขันธ์ทั้งห้านี้ นั่นถึงเป็นตัวปฏิสนธิวิญญาณ แล้ววันนี้เราก็จะเอาขันธ์ห้านี่แหละนำพา ตัวปฏิสนธิวิญญาณข้ามแม่น้ำ เพราะมันเป็นแค่เรือหรือเป็นแค่เครื่องยนต์กลไกอันหนึ่งเท่านั้นสำหรับที่จะเดินทาง เสร็จแล้วเราก็มาชำระสะสางตัวเอง ลองละลายร่างกายลงไปให้เห็นเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ ละลายร่างกายลงไปให้เห็นเป็นอาการต่างๆผมขนเล็บฟันหนังนั่น ถ้าหากเราไม่ละลายร่างกายของเรา ให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันก็เข้ามาแทรกสิง มาหุ้มห่อจิตใจของเราล่ะ แต่ถ้าหากเราเห็นเป็นอาการต่างๆทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันเข้ามาได้ที่ไหน เพราะไม่มีที่ตั้ง มันมีแต่ความรู้เท่านั้น นอกนั้นมันเป็นอาการทั้งหมดมันเหลือแต่ความรู้อย่างเดียว ฉะนั้นวิธีการทำงานเรากำหนดได้ตลอดเวลาไหมทุกวันนี้ กำหนดดูร่างกายของเรา นอกจากเรา เดินโยงกรมเรานึกพุทโธธัมโมสังโฆแล้วก็นึกพุทโธพุทโธ จิตสงบได้ที่พอสมควร แล้วก็มาพิจารณาร่างกาย พอพิจารณาร่างกายให้เห็นตามความเป็นจริง แต่แล้วกำหนดได้ตลอดเวลา ไม่ว่าหลับตื่น กำหนดได้ทั้งหมด ถ้าหากเรากำหนดได้ทั้งหมดแล้วบัดนี้ มันจะมีอะไรที่จะมาเป็นสิ่งกีดขวางจิตใจของเรา ที่จะไม่ให้รู้ธรรมเห็นธรรม ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันมาตั้งอยู่ตรงไหนมันไม่มีที่ตั้ง ก็เราโยนไป ลงน้ำหมดแล้ว มันเหลือแต่ใจที่เป็นผู้รู้เท่านั้น ใจที่เป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบาน ทิฏฐิมานะมันเอาเข้ามาได้ที่ไหนมันเข้ามาไม่ได้ ดังนั้นวิธีการทำงานมันจะต้องเข้าใจ ถ้าได้ยินเขาว่ามาภาวนาพุทโธก็พุทโธพุทโธแล้วก็ทิ้ง แต่จริงๆแล้วมันยังมีอีกมากมายที่จะต้องทำ มีถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ ธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าไม่ใช่มีแค่นี้นะ อย่างกรรมฐานห้าก็มีห้าอย่าง แล้วก็ ทำกรรมฐานก็มี40ข้อสติปัฏฐาน4สติปัฏฐานก็4สมปัฏฐานก็4อิทธิบาทก็4ฉะนั้นวิธีการทำงานมันยังมีอีกมากมายที่เราจะต้องทำไม่ใช่เรามานั่งพุทโธพุทโธแล้วก็ทิ้งแล้วก็ไป อะไรก็ตามที่มันทำให้เกิดความ สว่างไสวของใจทำให้เกิดความรู้ของใจ นั่นน่ะคือธรรมะ อะไรก็ตามที่มันทำให้เกิดความมืดบอดของใจ อันนั้นน่ะคือกิเลส อันนั้นคือพยามาร อันไหนที่มันทำให้เกิดความสว่างไสวของใจนั่นคือพญากิตราช มันมีอยู่สองแนวทางแค่นั้น ฉะนั้นเราจะทำยังไงในการปฏิบัติ ก็ดูที่เดี๋ยวคนโน้นป่วยเดี๋ยวคนนี้ป่วย ไปดูโรงพยาบาล อย่างโรงพยาบาลศิริราชเหมือนกับงานบุญ คนเต็มตึกโน้นตึกนี้ เหมือนกับงานมหรสพอันใดอันหนึ่ง ทั้งเข็นทั้งอุ้มทั้ง พอทั้งพายกันเต็มไปหมด นั่นน่ะพญามาร พญามารจะเอาไปตรงนั้นเนี่ยพอไปถึงตรงนั้นแล้วบัดนี้ ไม่ตายก็หายอ่ะ ตายก็ตายไปหายก็หายไป ก็ถึงเวลานั้นมาแล้วบัดนี้ แล้วเราสภาพจิตใจของเรา มันเข้มแข็งพอหรือยัง มันมีความสามารถพอหรือยัง ที่จะข้ามวัฏฏะอันนี้ ถ้าเรายังไม่มีความสามารถพอ อย่ามาหวังเลยว่าเราจะไป เทวโลกพรหมโลกนิพพาน แค่ปัจจุบันนี้ก็นั่งทะเลาะเบาะแว้งตัวเองอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ว่าแก่แล้วเดี๋ยวก็ว่า นู่นว่านี่เดี๋ยวก็ว่าดึกแล้วเดี๋ยวก็ว่าค่ำแล้วเดี๋ยวก็ว่ามืดแล้ว มองไม่เห็นอะไร หรือเดินไม่ไหว หรือนอนไม่ไหว แต่มานั่งจิ้มโทรศัพท์ได้อะ ดูขนาดขี่รถ ใส่ชุด ขาว ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ยังนั่งจิ้มโทรศัพท์เลย อาตมาว่าตอนลงเขาตะลุเก้ตอนลงเขาสามลงเขาที่จะลงไปหาเขื่อน โอ้ถ้ารถเวียงนี่หน่อยหนึ่งนะมึง เดี๋ยวเอาหัวมาใส่แบะใส่รถเรานี่ก็หมดเลยแล้ว พอมันพร้อมที่จะหล่นแล้วพอไม่ได้เกาะรถไม่ได้ทำอะไรนั่งจิ้มโทรศัพท์ไป ดูซิว่าชุดเป็นชุดขาวนะ เป็นชุดนักบวชนะ เป็นเครื่องหมายของนักบวชนะ แต่ตัวเองมานั่งจิ้มโทรศัพท์ ไอ้จิ้มอยู่ที่ห้องก็พอสมควรอยู่แล้วนี่มาจิ้มตามทาง ถึงเป็นเวลาที่มันจะต้องตายด้วยนะ ถ้ารถเป๋นิดเดียวหัน พุ่งลงมาเลยถ้าพุ่งลงมารถวิ่งตามหลังก็เหยียบ หัวระเบิดเลย ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ เราจะทำยังไงในสมัยปัจจุบัน มันถึงจะ ออกจากสังสารวัฏอันนี้ได้ ถ้าเราทำแค่นี้มันได้ไหม จิตมันสงบพอไหม จิตมันเข้าใจในหลักธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้าพอไหม ถ้ายังไม่พอเราจะมานั่งอยู่ยังไง เราจะมาระเหยลอยลมอยู่ มันใช่ด้วยเหรอ มันไม่ใช่ มันจะต้องทำงานมากขึ้นไปกว่านี้ อย่างสมัยพวกอาตมาเข้าไปอยู่วัดป่าอุดมสมพรนี่นะ พวกเราไม่รู้จักกลางคืนกลางวัน ต่างคนก็ต่างทำงาน เราขึ้นจับเส้น เที่ยงคืนลงไปไอ้พวกที่เลิกจากศาลา5 ทุ่ม ลงไปเขายังไปเดินโยงกรมอยู่ จุดเทียนเดินโยงกรมกันไม่มีไฟฟ้าไฟเฟ้อด้วย จุดเทียนเดินโยงกรมกัน พระใหม่ เขาเอาเทียนเล่มใหญ่ๆ ไปตั้ง5 เล่ม แล้วเขาก็จุด พอจะมาลงมาจากกุฏิหลวงปู่ ตอนเที่ยงคืน โอ้ไอ้ พระใหม่องค์นี้มันเอาเรื่องไหม เดินโยงกรม มันยังเดินอยู่ พอเราไปกุฏิเข้าห้องน้ำห้องเนื้อเสร็จแล้วเราก็ เอาผ้าวางไว้ข้างล่าง กับพระสังฆาติวางไว้เตียงแล้วเราก็เดิน เดินไปจนถึงตี 3แล้วเราก็จะกลับไปกุฏิหลวงปู่ พอกลับไปกุฏิหลวงปู่พอเดินผ่านมาถึงกุฏิ ไม่เห็นมันเดินโยงกรมวะ แต่เทียนยังจุดอยู่ ได้ยินเสียงชงกาแฟ เสียงซ้อนเคาะกาแฟเคาะไอ้คนกาแฟกัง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  <laughs> มันเล่นแบบนี้กูก็ตายเลยสิ มันกินกาแฟทั้งคืน พอง่วงก็ขึ้นไปกินง่วงก็ขึ้นไปกิน หมดไป2 ขวดคืน กาแฟเน็ตกาแฟขวดเล็กๆ ไม่พอกินยังไปเอากุฏิพระเพื่อนมาอีก พอเราไปล้างกระโถนหลวงปู่เสร็จ แล้วก็ตอนตี 4เราก็เดินไปที่ศาลา ไปเปิดไฟที่ศาลาไปถูศาลาไปทำอะไรต่ออะไรจัดอาสนะทำอะไรต่ออะไร เขาก็เดินไป โอ้โห เล่นเอากาแฟมาเป็นเพื่อนอย่างนี้มันก็ตายที่คนหนึ่งไม่ได้กินกาแฟวะ โอ้ยผมเป็นพระใหม่เพิ่งบวชได้2 อาทิตย์แล้วผมจะมาสู้กับครูบาได้ยังไง <laughs> ปะโถ เอาท้องมาให้ดูไฟไหม้สะดือ ไปเดินชนเทียน พอดีมีขวดน้ำมันผึ้งอยู่นั่นก็เลย ทอง ไฟไหม้เลย น้ำตาเทียนชนน้ำตาเทียนมันล้มมาใส่ พกผ้านี่พอดี ไหลลงใส่สะดือ มันเคยมีมาแล้วทั้งนั้นเนี่ย พวกมายาสาไถพวกอะไรตัวอะไรต่างๆ เคยเห็นมาแล้วทั้งนั้น
ขอเชิญทุกท่าน ร่วมกิจกรรมฟังธรรม และพิธีบำเพ็ญกุศลน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันวิสาขบูชา วันที่ 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 11:30 น.ณ ศาลาวัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1